ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็เกษตรกรทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมจะมา ยกยอดูนะครับว่ากุ้งนี่ ตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วแล้วก็กุ้งขาวที่ปล่อยไว้เนี่ยนะครับก็ตัวตัวโตไหมแล้วก็ ผมเอาอาหารล่อไว้นะครับผมจะยกให้ดูนะครับก็ นานพอสมควรแล้วครับนะครับหลายหลายหลายนาทีแล้วนะครับมาดูนะครับว่าเขา จะเข้ายอให้เห็นตัวไหมนะครับก็คือ มันจะเอาทั้งสองอย่างไม่ได้นะครับทุกท่านนะครับไม่ว่ากุ้งขาวเราจะปล่อยกี่ตัวหรือว่า จะปล่อยให้ได้กุ้งทั้งสองอย่างนี่เป็นไปไม่ได้นะครับทุกท่านนะครับก็จะได้สักอย่างหนึ่งก็ยังดีนะครับทุกท่านนะครับก็ กุ้งขาวผมก็ปล่อยไว้ให้กุ้งกำกามกินไปนะครับไม่ได้คิดว่าจะต้องได้เท่านั้นได้เท่านี้นะครับเพราะว่ามัน เอ่อมันกินอาหารแล้วตัวเขาหายนะครับกุ้งขาวนี่ความหมายเขาคือเป็นแบบนี้นะครับทุกๆท่านก็จะ เลี้ยงกุ้งขาวกับปนกับกามตอนนี้ครับจะสบ ประสบปัญหาตอนนี้นะครับคือเขากินอาหารแล้วตัวเขาหายครับตอนขึ้นมาแล้วไม่ได้กุ้งนะครับแล้วก็ของผมนี่ สิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งอย่างคือน้ำขาวนะครับน้ำขาวก็ กุ้งขาวเขาอยู่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็จะหายไปหรือว่าถูกจับกินไปประมาณนี้นะครับมาดูดูยออันแรกเลยนะครับ อันแรกใกล้ๆที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ มาดูนะครับว่าเขาจะเข้าประมาณไหนแล้วเข้ากี่ตัวเข้าเยอะไหม จะดูตัวเขาได้ไหมนะครับก็จะดูดูตัวก็จะดูประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับดูตัวกุ้งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า ก็จะเข้าประมาณนี้นะครับ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ มันมันมีตัวเล็กๆอยู่บ้างนะครับตัวโตก็มีนะครับมันมีเล็กๆปนนะครับก็คือเขากำลังกินอาหารประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับ อ่าผมมาดูวันนี้ผมคิดว่าผมว่าจะถ่ายน้ำนะครับทุกท่านนะครับนะครับ อ่ะเนี่ยท่านให้เพื่อนดูตัวประมาณนี้นะครับผมว่าจะถ่ายน้ำประมาณเข้าพรรษานี้นะครับทุกท่านนะครับ นี่คือไอ้เจ้ามดแดงก็จะมาเอาปูนะครับกุ้งบางทีอย่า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 ไปคาบ ไอ้มดแดง เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ มดแดงเขาก็มาเล่นด้วยนะครับ มาดูยออัน บ่อถัดไปบ้างนะครับดูบ่อติดกระต๊อบแล้วมาดูบ่อลูกกลางบ้างนะครับมาคือมาดูนะครับว่าจะเหมือนกันไหมเนาะนะครับคือตัวกุ้งบ่อลุงเนี่ยนะครับคือ มันมีอยู่ยี่สิบโลปล่อยมาก่อนเขานะครับสักสิบวันนะครับปล่อยก่อนรุ่นที่มาปล่อยเอ่อหกสิบโลเนี่ยสิบวันนะครับบ่อตรงนี้ ใส่กุ้งไว้แปดสิบโลนะครับ มาดูตัวกันเลยนะครับนี่เป็นยออันที่สองนะครับ เป็นบ่อถัดมานะครับ น้ำเขียวๆนี่คือเป็นแพลงก์ตอนนะครับเป็นต้นเขามีบ้างประปรายนะครับ ก็อาจจะเข้ามาหลายตัวหน่อยพอสมควรเนาะโดดต้องแต่งต้องแต่งอยู่นะครับ นะเจ้านั่นนั่งรอปูเนาะนะ มาดูนะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับคือลูกเนี้ยกุ้งเขาเคืองกว่านะครับทุกท่านครับเนี่ยเราให้เพื่อนๆดูเนี่ยเนาะเนี่ยครับ จะดูกุ้งจริงๆต้องดูตอนนี้นะครับทุกท่านนะครับเนี่ยเขา เขาจะเข้ามาตัวใหญ่ๆนะครับนะครับก็คือ อย่าไปดูตอนที่อาหารหมดนะครับให้ดูตอนกำลังกินอาหารครับนี่คือ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ทุกท่านที่เข้ามาเห็นวิดีโอชุดนี้นะครับให้จะดูตัวกุ้งพยายามดูตัวที่เวลาเขากินอาหารนะครับทุกท่านครับอย่าอย่าดูตอนที่ เขากินอาหารหมดแล้วนะครับให้ดูประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ผมไม่ได้ซูมนะครับคือถ่ายใกล้ๆเนาะสักคืบหนึ่งอันนี้ประมาณคืบหนึ่งเนี่ยนะครับ จะตัวประมาณนี้เนี่ยดูนะครับก็คืออย่างอย่างเงี้ย มันเริ่มอ่ะตัวนี่คือตัวเมียสลัดไข่แล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อน เขาแข็งแรงเขาดิ้นอ่ะเนี่ยคือตัวตัวเนี้ยสลัดไข่แล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับนะครับ ก็ ตัวเนี้ยยังนะครับแต่ว่าไข่เขาเริ่มเริ่มสีดำแล้วนะครับอันเนี้ยไข่สีส้มอยู่นะครับ อ่ะเขาแข็งแรงนะครับจะจะไม่จับเขาเนาะอ่ะจะเคลียร์มาดู อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็จะให้เห็นนะครับว่านี่คือ นี่คือการเลี้ยงกุ้งที่เอาใจใส่จริงๆนะครับแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับทุกท่านครับไม่ได้ใส่ยา อะไรนะครับก็ หาอะไร ดูดูไอ้ไอ้มดแดงเขาทำ เอาอะไรไหม ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ไปนั่งกินหญ้าเล่นก็ยังดีเนาะไอ้มดแดงนี่นะครับก็ให้เห็นประมาณนี้นะครับทุกท่านไปดูยออีกอันหนึ่งเลยเนาะ มาต่อกันอีกยอด้านหนึ่งบ้างนะครับมาดูนะครับยออันนี้นะครับ ผมว่าจะถ่ายน้ำนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายลูกนี้นะครับจะถ่ายอีกลูกหนึ่งนะครับลูกหน้ากระต๊อบนะครับลูกนี้ เอ่อกุ้งเขาน้อยกว่าแล้วก็ตัวเขาเคืองกว่านะครับ มาดูลูกนี้กันต่อเลยนะครับ อายออันนี้ต่อนะครับ ลูกนี้ใส่ไว้แปดสิบโลนะครับ ก็ไม่มีกุ้งขาวแต่อย่างใดนะครับก็ตัวประมาณนี้นะครับทุกท่านดูเนาะ อาหารก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับต้องใส่ยอเอาไว้นะครับ ประมาณนี้ ก็ เห็นตัวชัดเจนประมาณนี้นี่คืออาหารนะครับก็คือลูกนี้ผมจะไม่ถ่ายน้ำนะครับแต่จะไปถ่ายลูกหน้ากระต๊อบแทนนะครับจะถ่ายเข้าพรรษานี่นะครับนะครับ จะถ่ายวันพระใหญ่นะครับทุกท่านนะครับยังไม่รู้นะครับว่าผมจะใช้น้ำเค็มไหมหรือว่าจะใช้แค่ ปูนแคลเซียมคลอไรด์กับแมกนีเซียมที่สองอย่างนะครับนะครับ ไปดูอีกยอหนึ่งของบ่อหน้ากระต๊อบเลยนะครับที่ผมจะถ่ายน้ำเนาะ มาดูที่ลูกนี้นะครับก็เนี่ยนะครับผมจะ ถ่ายน้ำก็คือลูกนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูรังนก กระจอกรังนกกระจาบหรือนกกระจิบที่บ้านผมเนาะดูเนี่ยนะครับ อันนี้ชิงช้าเขานะครับเนี่ยคือชิงช้าเขาเนาะ ไอ้นู่นมีลูกนะครับไอ้เนี่ยมีไข่นะครับ อ่ะก็คือ เขาหลบนกกระปูดนะครับที่บ้านผมเป็นนกกระปูดจับกินหมดนะครับไม่ว่านกเขา นกประหลอดนะครับ นกอะไรที่ไข่อยู่ทางปาล์มนี่เขาจับกินหมดนะครับ นกกระปูดนี่แสบจริงๆนะครับเนี่ยมาดูนะครับ อ่ะอันนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ อธิบายให้เพื่อนฟังคือตัวนี้คือกุ้งขาวนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวกันเนาะ อ่าอันนี้คือปูตัวใหญ่นะครับเอาปูตัวใหญ่ออกมานะครับ จับปูตัวใหญ่นี่ออกมาสองตัว ก็อ่ะเนี่ยนะครับปูตัวใหญ่สองตัวเนาะเนี่ยนะครับ ปูตัวใหญ่นะครับแล้วก็ นี่คือหน้าตากุ้งนะครับอันนี้กุ้งกำกามนะครับ อ่าตัวนี้กุ้งกำกามนะครับนี่เขายกกล้ามใส่เนี่ยยกกล้ามใส่ ไอเนี้ยคือกุ้งขาวเนี่ยนะครับตัวกระโดดตัวนี้คือกุ้งขาวนะครับเนี่ยตัวนี้คือกุ้งขาวนะครับนะครับ คือตัวเท่าประมาณมวนบุหรี่นะครับ ก็ไม่รู้ติดเยอะไหมนะครับก็กินกินอาหารแล้วตัวหายนี่คือสัญลักษณ์ของเขานะครับ พวกนี้กุ้งกำกามนะครับกุ้งขาวนี่จะเอาโยนน้ำก่อนนะครับเพราะว่าเขา เขาจะตายง่ายนะครับคือ อ่ะเอาโยนลงน้ำไปก่อนนะครับเขาตายง่ายเพราะว่าจะขึ้นอยู่บนน้ำนานๆอย่างกุ้งกำกามไม่ได้นะครับ เนี่ย คือบ่อลูกนี้นะครับบ่อสองไร่กว่าเกือบสามไร่นะครับก็คือ หนึ่งร้อยกิโลนะครับเอามาใส่ก่อนหนึ่งร้อยกิโลนะครับนี่คือตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะเขาจะไม่โตแล้วนะครับเขาจะโตแค่เนี้ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเนี่ยก็เนี่ยแหละครับผมจะถ่ายน้ำลูกนี้นะครับจะถ่ายคิดว่าน่าจะถ่ายเข้าพรรษานี้นะครับนะครับวันพระใหญ่นะครับ จะถ่ายวันที่วันพระใหญ่ก็สิบห้าค่ำนะครับทุกท่านนะครับ อ่าน้ำขึ้นน้ำลงคือเอาดวงจันทร์เป็นเกณฑ์นะครับก็น้ำขึ้นน้ำลงนะครับก็คือ สิบห้าค่ำนะครับ นี่นะครับ